มาฝั่งนี้ เปิดไฟเสร็จร้อน ร้อนอันนี้ก็ ร้อนเสร็จปั๊บก็ เปิดแอร์ เปิดแอร์ ไอ้เปิดแอร์นี่ไม่ได้เปิดให้ผมนะ
เปิดแอร์ตัวเองร้อน
ไม่ กูร้อนร้อนไปเถอะไม่มีทาง เปิดให้ใครเอาเดี๋ยวเปิดไฟนี่ก่อน
เปิดให้ใครอ่ะ
เปิดไฟปั๊บนี่เปิดให้นี่ครับ
ให้นี่เหรอครับโอ้
นี่เปิดให้นี่ครับเขาบอกว่าหนังมันจะแห้งเดี๋ยวมันกรอบต้องเปิดกูร้อนแทบตาย
ย
มันก็ไม่เปิดให้กูทำงานพัดลมยังไม่มีเลย แต่บอกว่าทุกบ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมงก็มาเปิดแล้วเปิดแอร์เขาด้วย ดูมันทำกับผม
เปิดวันละกี่ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงต้องมานั่งรอ2 ชั่วโมงอีกนี่ถูเสร็จต้องนั่งรอ2 ชั่วโมงแล้วก็ปิด แล้วก็เช็ดบางๆเช็ด ให้มันไม่ให้ฝุ่นแตะ ข้างบนนี่ แอร์หมอกแอร์เมสชาดงชาแนล เต็มหมดไอ้ข้างบนนี่ลาสเวกัส ข้างล่างนั่นจะเป็น ฮ่องกงหรือไม่ก็ออร์แลนโดนี่แหละเนี่ยชั้น2เนี่ย
แค่นี้แหละครับ
ชั้นนี้น่าจะมาเก๊า ชั้นพวกนี้น่าจะอยู่สิงคโปร์ บัตรเครดิตกูตั้งนั้น บัตรเครดิตกูรูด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 จ้าจ้าของกูครับทำงานมาก็ซื้อให้เขากูนี่เช่าพระหลวงพ่อคูณองค์เดียวแม่งบ่นเกือบ5 เดือน แต่ของเขาเนี่ยดูแล้วกันเนี่ย ทั้งแอร์หมอกแอร์เมสอะไรหลุยป่าตองอะไรอีกเนี่ยไอ เชเนลอะไรเขาอีกเยอะแยะหมด อะไรนะ
เขาบอก
ของปลอมเหรอ
ของปลอมของปลอมเปล่า
ไม่มี ผมเป็นคนซื้อเองไม่มีของปลอม ใครมาตรวจก็ได้ของเมียผมเนี่ย ถ้าเป็นของปลอมนะผมให้2 ล้านเลย ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยผมจะเปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยนชื่อด้วย จากมังเพชรไทย เปลี่ยนเป็นสรพงษ์สก็แม่นะสรพงษ์ไม่เอามีคนเปลี่ยนแล้วไม่เอาจะเปลี่ยนชื่อใหม่เลยถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเปลี่ยนจากมังเพชรไทยเป็น ซีซีวัต หรือไม่ก็ กันกันตถาวรเพราะสองคนนี้ก็เป็นพิธีกรดีเด่นของค่ายหมายเลข23ชื่อใครนะชื่อเท่ง ให้เปลี่ยนชื่อเท่งชื่อพงศักดิ์พงสุวรรณโอ้ไม่เอานะครับชื่อเท่งชื่อพงศักดิ์มันชื่ออัปมงคลไอ้นี่ปิ้นป้อนกระร่อนหลอกลวงครอบครัวผมไม่เอา
แจ็ค ชื่อแจ็คดีไหมครับ
อะไรนะ
ชื่อแจ็คดีไหมครับ
แจ็คเหรอครับแจ็ค แฟนฉันน่ะเหรอโอ้ไอ้นี่จรากินีไอ้นี่ไม่เปลี่ยนชื่อนี้แล้วกันจรากินี2 ตัวพวกคนอ้วน